สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้เปิ้ลมากับขนมปังไส้กรอกนะคะ เป็นเนยกระเทียมนะคะแล้วก็ไส้กรอกนะคะ ใส่นมนะคะลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ใส่ยีสต์ค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งจะมีแฉะติดมือบ้างนะคะ เมื่อรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะ จะใส่เนยนะคะ สำหรับใครที่นวดเครื่องนะคะ ก็นวดจนฟิล์มเลยนะคะ ใครที่นวดมือ นวดจนเนียนนะคะ หรือถ้าฟิล์มได้ก็นวดจนฟิล์มเลย ใช้วิธีนวดสลับฟาดนะคะ ก็จะขึ้นฟิล์มไวแล้วก็เนียนไวนะคะ โดเนียนใช้ได้ แล้วก็ล่อนออกจากโถดีนะคะ เดี๋ยวเราจะรวบโดให้เป็นก้อนนะคะ เราก็จะพักแป้งนะคะ ระยะเวลาพักแป้งเนี่ยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นเท่าตัวแล้วนะคะ พักครบเวลาแล้ว เราจะแบ่งก้อนละ 12 กรัมนะคะ 40 ก้อนนะคะ เมื่อแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะนำมาคลึงกลมค่ะ คลึงกลมให้เนียนดีนะคะ ดึงให้ตึง ที่เหลือก็ปิดผ้า เอาไว้นะคะ แป้งจะได้ไม่แห้งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้ววาง เรียงลงไปนะคะ กระทงละ 5 ชิ้นนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ 5 ชิ้นนะคะ เราจะใส่ตรงกลางนะ เราจะใส่ไส้กรอกค็อกเทลแบบนี้นะคะ ผ่าสี่ตัด ด้านหัวตรงที่เป็นมนๆออกนะคะ เขาจะได้ตั้งได้นะคะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้ง 8 กระทงนะคะ จากนั้นนะคะพักแป้งนะคะ รอบนี้พักแป้งประมาณ 40 นาทีนะคะ ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ เราจะมาทำเนยกระเทียมนะคะ เนยจืดนะคะ เนยนิ่มค่ะ ถ้าใครใช้เนยเค็มไม่ต้องเพิ่มเกลือนะคะ มันใช้เนยจืด เพราะฉะนั้นใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ กระเทียมผงหรือกระเทียมสับค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ ใครจะใช้ออริกาโนหรือพาสเล่ก็ได้นะ เมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ตักใส่ถุงบีบค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใช้กรรไกรหรือมีดนะคะ ตัดค่ะให้เป็นรอยไส้กรอกนะคะ เราสามารถเสียบชีสลงไปได้นะคะ ถ้าชอบ เราจะทาด้วยไข่1ฟองนะคะ ผสมนมเล็กน้อยค่ะ ทาไข่ผสมนมนะคะ บางๆค่ะด้านบน จะบีบเนยกระเทียมนะคะ ไปตรงที่เราทำรอยกรีดเอาไว้นะคะ เมื่อบีบเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ด้านบนเราจะทาด้วยเนยละลายนะคะ